วันนี้เราจะมาทำหมูทอดกันนะคะ เป็นหมูทอดแบบง่ายๆมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะแต่ทานกับข้าวเหนียวอร่อยมากค่ะ ก็คือการหมักหมูนะคะ กับซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว พริกไทย น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ใครจะใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ แต่ว่าแอมไม่ชอบทานหวานก็เลยไม่ใส่นะคะ แล้วเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะนำหมูลงไปทอดค่ะ เป็นการ deep fry นะคะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำมันจนท่วมมากก็ได้นะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ทอดไม่นานค่ะ เพราะว่าทอดนานเนี่ยหมูจะออกแข็งนะคะ อันนี้เราจะมีความนุ่มและก็มีความเกรียมขอบๆนะคะ เป็นความเกรียมจากซอสหอยที่เราหมักเอาไว้นะคะ จริงๆแล้วถ้าใส่น้ำตาลก็จะเป็นรสชาติแบบออกหวานๆนิดๆก็อร่อยดีเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ สีสันคือสวยงามมากนะคะทำง่ายทุกคนทำได้นะคะ ไม่ต้องหมักอะไรเยอะนะคะ อันนี้ก็คือเป็น option เสริมขึ้นมาเพราะว่าผมชอบนะคะ ก็คือกระเทียมเจียวค่ะ